สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้แม่หนู บ้านทุ่งจะไปเข้าป่าเก็บเห็ด พุ่นน่ะ เอากระตาไปสองหน่วยพุ่นนี้พี่น้อง ตาสองหน่วย นี่หน่วยหนึ่ง อันนี้หน่วยหนึ่ง พุ่นกระตาไปสองหน่วย แต่บ่รู้ว่าสิได้จักดอก พี่น้องมามาไปลุ้นไปลุ้น ลุ้นกันไปลุ้นกันว่าสิได้จักดอกมื้อนี้ จะไปเก็บเห็ดขมจ้ะพี่น้อง ถ้าไปลุ้นนำกันว่าเฮาสิได้จักดอก ไปไปกันเลย ไปออกเดินทางพี่น้อง ออกเดินทางได้ ไปไปไปเก็บเห็ดไปลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิได้จักดอกมื้อนี้ ไปลุ้นเบิ่งว่าสิได้จักดอกจ้า ป่าเห็ดแล้วพี่น้อง พูนป่าเห็ด แต่ว่าจักสิเห็นเห็ดหรือบ่เห็น ไปเข้าไปเบิ่งนำกัน เข้าไปเบิ่งเห็ดนำกันพี่น้อง ที่ป่าเห็ด ที่ของเที่ยล่มก้อนบ่นี่
ได้ยินในรถปิกอัพแดงนั่น
ฟาดฟาดฟาดพี่น้อง
นี่ดอกนี่ดอกนี่ดอกนึง
พี่น้องพี่น้องพี่น้องโอ้สวยงามสวยงามมัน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 
เห็นแต่ต้นพะขาดแต่เดียวนี้กล้องจับใส่ต้นพะขาด
เอา พี่พี่น้องพี่น้องพี่น้องเฮ้ย
ดอกนึงอยู่ทางหน้าขวามือเด้อ
โอ้ยตาดีแท้เนาะ
เอาเห็นอยู่บางหัน
มีดอก
อยู่อยู่เงาพระคาดอย่าไม่เห็น
มีดอกเราไป มีมี
มาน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 จ้า
มันจ้ามัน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 แล้วจ้ามันพี่น้องโอ้ โอ้ โอ้สวยสวยสวย สวยสวยพี่น้องสวย สวยสวยจังหน้ากะสิค่ำแล้ว
นั่นนั่น
ใส่อีกละ
อยู่เลาะมือหัน <laughs> เกตือจะบ่เห็นเห็ด ตั้งหลายดอกแล้วปี้ออกมาอีก
โอ้ยเหยียบหอดเห็ดเหยียบอยู่นั่นก็มี
เพื่อนน่ะ
ใช่
ย่างถอยออกไป
ตัวคักแน่เนาะ
โอ้ยจังมันปลาแหลกหม่องใดดอกกับป้าหม่องจอดรถก็สิป้าได้อีกบัด
บ่อัน นี่จอดบ่งันถนนให้เราอยู่
สวยงามพี่น้องสวยงามสวยงามมันมันมัน
โชว์โชว์ดูโชว์โชว์อ้ามีแต่ดอกใหญ่ๆไป
มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆ
อ่า โอ้ยมื้อนี้ต้มผักกะเนียดของยายนางใหม่หมอ
มัน
แล้ว จังสี่บ่
อืม
นี่ได้ขาอยู่แบบนี้ได้ขาอยู่ มัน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  มันมันมัน อ่อนซ่อนบ่พี่น้องอ่อนซ่อนบ่ดอกเห็ด เอ้ยดอกใหญ่ดอกใหญ่งามงามงามอ่อนซ่อนพี่น้อง อ่อนซ่อนน้ำพินย่ายหนูบ่นี่นะ เบิ่งแน่พุ่นน่ะโอ้ กระตาเพิ่นพี่น้องอันนี้กระตาเพิ่นบ่แม่นกระตายายหนู ที่กระตายายหนู นี่กระตายายหนู นี่กระตายายหนู นี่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 อาภูมิใจ หาด้วยน้ำพักน้ำแรงหาด้วยมือเจ้าของจ้าพี่น้องภูมิใจจ้า เอาสรุปพี่น้อง อันนี้ ของหลาน อันนี้ของยายหนู ภูมิใจภูมิใจพี่น้อง มาเก็บเองกับมือ ได้ซ้ำนี่กับภูมิใจแล้วพี่น้อง ซ้ำนี่กับภูมิใจแล้ว อ่อนซ่อนบ่พี่น้องพุ่นน่ะของหลานของหลานอันนี้ ย่างเข้าป่าเป็นเฮ็ดโลดอันนี้ อันนี้ย่างเข้าป่าเห็นแต่ยุงมีแต่ยุง